อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากพามาทานอาหารไทยที่รสชาติถึงอกถึงใจ ที่ TH•TH•DAH ใต้สะพานพระรามแปด เมนูทำทานเองในบ้าน โดยเฉพาะคุณพ่อเจ้าของร้านเป็นหมอ จึงใส่ใจในเรื่องการดูแลสุขภาพ เริ่มตั้งแต่พะโล้เนื้อคั่วไข่เค็ม เคี่ยวนานกว่า สี่ ชั่วโมง จนกระทั่งเครื่องพะโล้เข้าเนื้อ ตามมาด้วยผัดสามหอม หอมทั้งสตอ ชะอม และกระเทียมดอง ปลากระพงผัดไข่เค็ม ผัดกับเนยและไข่เค็มสูตรเฉพาะ แกงรันจวนซี่โครงอ่อน ความหอมน้ำซุปกลิ่นของกะปิตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ จะพามารับประทานอาหารไทย เมนูเหล่านั้นจะมาแปลกๆกันที่ TH•TH•DAH ท่านแรกคุณคมกริตก้อนทองโกหัวหน้าเชฟสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ท่านที่สองเป็นเจ้าของร้านค่ะ คุณ TH•TH•DAH สกุลน้ำมันค่ะบีจ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ร้านเธอ TH•TH•DAH ช่วยอธิบายความเด่นพิเศษของร้านเราหน่อยสิ
ร้าน TH•TH•DAH นะครับ สร้างมาเพื่อดูแลทุกคนในบ้านนะครับ อาหารของเราเนี่ยจะโฟกัสที่เรื่องของคุณภาพอาหารวัตถุดิบเป็นหลัก จะสามารถปรับเปลี่ยนรสชาติที่ลูกค้าอยากได้เลยครับ ก็จะเป็นแกงรันจวนนะครับ จะเอากระดูกซี่โครงอ่อนเนี่ยไปตุ๋นก่อน
ค่ะ
ให้น้ำมันเข้มข้น
อ๋อ อืม
กระดูกอ่อนเราสามารถกินได้เลยนะครับ เป็นเยลลี่นิ่มๆ
เราคุยกับเชฟเลย เมนูอะไรบ้างวันนี้เชฟภูมิใจนำเสนอจ๊ะ
วันนี้ก็มีพะโล้เนื้อคั่วไข่เค็ม ก็เป็นเนื้อนำเข้าจากออสเตรเลีย ที่เรามาตุ๋น
ค่ะ
สี่ถึงห้า ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วก็ไข่เอามาต้ม สี่ถึงห้า ชั่วโมงเหมือนกัน เพื่อให้น้ำดำๆเนี่ย
ค่ะ
ซึมซาบเข้าไปในตัวไข่ และความพิเศษนิดนึงใช้ไข่เค็มแดงนะฮะผสมเข้าไปเพื่อความมันให้เข้ากับเนื้อ
อืม ค่ะ
อันนี้รสชาติกลมกล่อมครับ
เมนูที่สองจ๊ะ
คือผัดสามหอม มีสตอกระเทียมดอง แล้วก็มีชะอม
ค่ะ
ก็มีกุ้งสดเข้าไปปรุงรสในแบบของร้าน TH•TH•DAH เรา ต่อไปก็คือปลากระพงไข่เค็มนะครับ ใช้ปลากระพงแล่เป็นเนื้อเพื่อให้ทุกคนทานง่าย
อืม
แล้วก็มาผัดกับซอสไข่เค็มกับเนยให้มันหอมกรุ่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วมาคลุกกับเนื้อปลา
หน้าไหนเทศกาลไหนจะมีผักอะไรที่ดีที่สุด TH•TH•DAH จะนำเข้ามาเลยเช่นสัปดาห์นี้
ก็ผักกรูดนี้ก็คือมาจากผักหน้าฝนนะฮะ แล้วเราก็มาทอดกับไข่เจียว
ค่ะ
ทานกับน้ำพริกกะปิที่กลมกล่อมของเรา
อืม
แล้วก็มีผักสดเคียงตามฤดูทุกอย่างครับ
ค่ะ เลยต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริงๆที่ TH•TH•DAH เป็นอร่อยเลิศค่ะ
เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน TH•TH•DA ตั้งอยู่ที่ริมถนนอรุณอมรินทร์ปิ่นเกล้าใต้สะพานพระรามแปดครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
ช่วงนี้นะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ร้าน TH•TH•DA มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้าสมาชิก เอ ไอ เอส บ้างคะพี่
สำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส รับส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานที่ร้านสั่งกลับบ้าน หรือ Delivery ตรงกับทางร้าน ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า มีนาคม สองห้าหกหก
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus วันนี้ต้องลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ